นะครับมีช่างนี่แหละกรรมกรเนี่ยอยู่4 คนวันแรงงาน เนาะ อยู่ประมาณนี้เนาะ มีคน4 คนก็คนหนึ่งกำลังเจาะ คนหนึ่งกำลังเชื่อมอีก2 คนทำอะไรเนาะเนี่ยมองไม่ชัด มันจะอยู่หน้า คอมจอหรือทำอะไรไม่รู้ แล้วก็ต้องมาตีโจทย์กันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้วันนี้ยังไม่ได้เตรียมเท่าไหร่เราวิจารณ์ไปก่อน เนาะไม่ว่ากันเนอะวันนี้
เลย
8อยู่ขอบ แต่เลขฝันเราก็ ถ้าบางคนก็ซื้อเป็นเขาก็ถูก
ครับ
แต่เราซื้อ3 ตัวอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ตัดเลย
กะว่าให้มาตรงๆอ่ะ
โลภมากโลภมาก โอเคก็ประมาณนึงละ วันนี้ก็
แต่ลุงก็ในรูปลุงก็ชี้อยู่นะ
ชี้สิ
ชี้อยู่เนี่ย
มันก็ 85นั่นแหละ ตรงนี้แหละ
<laughs> เห็นอ่ะเห็นชัดๆเป็นหลักฐานเลย
ไม่อยากพูด
ใช่ครับ
ชี้อยู่มันก็
ชี้
มี FC บางคนทวงอยู่ ทำไมลุงชี้แต่85อยู่ก็จริงเป็น
ก็ชี้อยู่ตรงนั้นแหละ
ก็เป็นเรื่องจริง มันก็ออก85ก็
แม่เราว่า
ดอกมันต้องจำได้เลย
ครับก็สู้กันต่อนะแต่สงกรานต์บางพื้นที่ก็ยัง
แต่ฝันไม่ฝันวันนี้ก็ เอาแบบว่า2 ตัวเนาะ2 ตัวล่างผมให้ซื้อเลย69
เดี๋ยว
นะ
อย่า
เลข4ก็มีอยู่แล้วล่ะ กรรมกรก็เลข9
มาแรง
นะ
<laughs> อยู่ดีๆแล้วเม็ดเดียวไปเลยโอ้ยใครเข้าชมคลิปนี้ทันนะ แม่
แล้วแต่นะ
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
บอกเลยนะวันนี้ให้ซื้อ69เลยซื้อตัวเดียวเลย
ลอตเตอรี่มาเนี่ยไปหยิบมาไว้ก่อน
หยิบไว้ก่อนเลยใครมีเห็นลอตเตอรี่ก็ซื้อเลย69
อย่าพลาดนะ
นะ วันนี้ถึงไม่ปล่อยตัวเลขแต่ว่า เราไม่เขียนตัวเลขแต่เราปล่อย
ยังไม่เขียนแต่ปากเปล่าไปสำหรับ
แต่ว่าให้ซื้อให้ซื้อ ให้ซื้อ นะได้ แล้วดวงอ่ะถ้าเราขยันไม่มีทางตกอ่ะ นะ ตกก็ตกไม่นานแล้วก็ขึ้น
ครับ
คนเรามันไม่ขึ้นตลอดมีตกมีร่วงนะครับมันเป็นไปได้หมดนะครับ อันนี้เนาะก็ให้ ขยันทำงานไปนี่แหละ เรื่องลอตเตอรี่เรื่องอะไรก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า ทางเลือกจะเป็นหมอกับแพทย์ทางเลือกประมาณ
ครับ
อันนี้ก็เป็นหวยก็มันเป็นอาชีพทางเลือกอยู่ประมาณนี้
ครับก็ลุงขายลอตเตอรี่อยู่แล้วนะครับจำหน่ายลอตเตอรี่อยู่แล้ว
ลุงที่โชว์ทางเดิน มีโชว์227ปีไหนอ๋อ
นานแล้ว
ตรงไหนไม่รู้จำไม่ได้อ๋อ มีอยู่แผ่นหนึ่งมั้ง ตัวไหนเนาะผมเขียนไว้อยู่
ตัวเล็ก
ใต้กรอบ8 หลักแสน มันจะมี277ห้อยท้าย227ห้อยท้ายอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะห้อยท้ายมันมีอยู่ปีนึง ถ้าตามเดาเบื้องต้นลักษณะยังไม่คุยอะไรอ่ะ ยังไม่ได้ค้นอะไรก็อยู่ประมาณนี้ก่อนละ นะ อาจจะออก27อาจจะออก25
อืม
อ๋อ27หรือจะมาออก52แล้วมาออก24อะไรแบบนี้ประมาณนี้ใกล้ๆเลขใกล้ๆกันนะ เลขจะไม่ห่าง ตามผมเดาลักษณะเขาไว้ก่อนนะ
เนี่ย
ครับแต่ลอตเตอรี่ผมบอกให้ซื้อแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ใช่ใต้กรอบ8 หลักแสนใช่เรื่องจริง22227เป็นตัวห้อยท้ายเลย ห้อยอยู่ข้างล่างเลย227
ครับ
จะเป็นตัวผมเขียนเสริมอะ ก็เป็นลักษณะเดียวกัน หวยก็น่าจะวางน้ำมนต์อยู่ตรงนี้ สองเลยอาจจะมา สามงวดซ้อนเป็นไปได้ เป็นลักษณะเดียวกันเนาะ
ไม่แน่
นี่เรามองทางไว้ก่อน ใช่ใช่เอา8กับ7 8เขาหลุดไปล่าง7ยังอยู่บนแบบนี้
ครับ
วันนี้ก็ตัวเก่ามาก็2มาอีกแบบนี้อยู่ประมาณนี้
อืม
คงไม่หนีประมาณนี้เดี๋ยวผม
ขนาดหกยังอยู่เลย หกไปโดดไปข้างหน้าอย่างนี้
6ยังมา2ตัวเป็นตัวหน้า
โอ้โห
เขาเล่นแปลกอยู่ผมเดาว่าเขาจะมาแค่ตัวเดียวนะ มาหลักพัน
เนี่ย
ผมว่าอย่างน้อย6ต้องเหลือมาอยู่หลักพันสักตัวหนึ่ง
ที่ลุงชี้ไอ้ตรงเนี้ยผมถูกแล้วนี่มัน
มัน
มานี่